สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Rev Rider วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับรถกระบะสายลุยที่ขึ้นชื่อเรื่องความอึด ทนทานและคุ้มค่าอย่าง Mahindra Bolero รุ่นปี สองพันยี่สิบหก รถที่ถูกพัฒนามาให้ตอบโจทย์ทั้งงานหนักและการใช้งานในชีวิตประจำวัน พร้อมดีไซน์ใหม่ที่ดุดันขึ้นแต่ยังคงเอกลักษณ์ความแข็งแกร่งแบบดั้งเดิมของ Bolero เอาไว้ครบถ้วน ถ้าพูดถึง Bolero หลายคนอาจมองว่าเป็นรถสารพัดประโยชน์ที่ถูกสร้างมาเพื่อความทนทานเป็นหลัก ซึ่งจริงๆ แล้วคำจำกัดความของ Mahindra Bolero นั้นคือรถอเนกประสงค์ที่ผสมผสานระหว่างความอึดแบบรถใช้งานเชิงพาณิชย์และความสะดวกสบายของรถครอบครัว ใช้งานได้ในพื้นที่ทุรกันดารถนนเปล่า หรือแม้กระทั่งภารกิจลุยหนักต่างๆ Mahindra Bolero ถูกคิดค้นและผลิตโดยบริษัท Mahindra and Mahindra จากประเทศอินเดียซึ่งถือเป็นบริษัทผู้ผลิตรถยนต์ที่มีชื่อเสียงมากที่สุดรายหนึ่งในภูมิภาคเอเชียใต้ และถ้าถามว่าประเทศไหนใช้งาน Bolero มากที่สุดบอกได้เลยว่าอินเดียเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุด มีทั้งใช้ในเมืองใช้ในชนบทใช้ขนของใช้เป็นรถราชการรวมถึงใช้ในหลายพื้นที่ที่ต้องการความทนทานระดับสูง นอกจากนี้ยังมีการส่งออกไปยังประเทศในแถบแอฟริกา เนปาลและศรีลังกาอีกด้วย สำหรับรุ่นปี สองพันยี่สิบหก ความนิยมยังคงสูงเหมือนเดิมเพราะผู้ใช้ส่วนใหญ่ชื่นชอบในความอึด ประหยัดดูแลง่ายอะไหล่ไม่แพง และมีสมรรถนะที่ไว้ใจได้โดยเฉพาะในเส้นทางที่ท้าทายหรือพื้นที่ที่รถทั่วไปอาจไปไม่ถึงโบเลโรยังคงเป็นตัวเลือกลำดับต้นๆของผู้ใช้งานสายลุย ในด้านสมรรถนะรุ่นปี สองพันยี่สิบหก ยังคงใช้เครื่องยนต์ดีเซลที่ปรับปรุงใหม่ ทำให้มีแรงบิดดีขึ้นในรอบต่ำเหมาะกับการบรรทุกหรือขับบนทางขรุขระ การเร่งแซงดีขึ้นและยังคงความประหยัดที่เป็นจุดขายของโบเลโรมาตลอดการเก็บเสียงและระบบกันสะเทือนก็มีการปรับปรุงเพื่อลดแรงสะเทือนทำให้การนั่งโดยสารสบายขึ้นแม้ว่าจะเป็นรถที่ออกแบบมาเพื่อความทนทานก็ตาม เรื่องของความประหยัดน้ำมันโบเลโร สองพันยี่สิบหก ทำได้ดีในระดับที่เหมาะสมสำหรับเครื่องยนต์ดีเซล โดยค่าเฉลี่ยการใช้น้ำมันอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ถึงสิบหก กิโลเมตรต่อลิตรขึ้นอยู่กับลักษณะการขับขี่ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่คุ้มค่ามากสำหรับรถที่มีลักษณะหนักและใช้งานสารพัดประโยชน์แบบนี้ ด้านความสามารถในการใช้งานรุ่นนี้รองรับทั้งงานบรรทุกงานวิ่งต่างจังหวัดงานเดินป่าหรือใช้งานในไร่ในสวนก็เอาอยู่หมด ด้วยแชสซีที่แข็งแรงมากระบบช่วงล่างทนทานและโครงสร้างตัวถังที่ทำมาเพื่อรับมือกับสภาพถนนที่โหดได้แบบหายห่วง อีกทั้งยังมีระบบความปลอดภัยพื้นฐานอย่าง เอ บี เอส ถุงลมนิรภัยและโครงสร้างนิรภัยที่ปรับให้แข็งแรงขึ้น ฟีเจอร์เด่นของ Bolero สองพันยี่สิบหก ได้แก่หน้าปัดดิจิทัลใหม่ระบบเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนผ่านบลูทูธพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันระบบปรับอากาศที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น รวมถึงพื้นที่เก็บของในห้องโดยสารที่ถูกปรับให้ใช้งานง่ายขึ้น ทำให้โบเลโรกลายเป็นรถที่ตอบโจทย์ทั้งผู้ใช้สายทำงานและสายครอบครัว สำหรับด้านราคานั้น Mahindra Bolero สองพันยี่สิบหก จะมีราคาเปิดตัวในอินเดียอยู่ประมาณ เก้าแสนลบหนึ่งล้านสองแสนรูปี ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อย ซึ่งเมื่อเทียบกับสิ่งที่รถคันนี้ให้ ถือว่าคุ้มค่ามากทั้งในแง่การใช้งานจริงความทนทานและค่าบำรุงรักษาที่ไม่สูงทำให้โบเลโรเป็นรถที่ขายดีอย่างต่อเนื่องทุกปี สุดท้ายจุดขายที่ทำให้ Bolero ยังคงเป็นรถขวัญใจคนใช้งานจริงคือความอึดของเครื่อง ความประหยัดน้ำมันความง่ายในการซ่อมบำรุงความทนทานของตัวถังและราคาที่เข้าถึงง่ายไม่ว่าจะยุคไหน Bolero ก็ยังเป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแรงและความคุ้มค่าเสมอ